สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี ครับ เจ้ายักษ์เขียวครับยักษ์ใหญ่ครับ วันนี้เอาใจ สายเขียวครับ จัดให้ตามคำขอครับ บอกว่าอยากดู ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี ครับจัดให้เลยครับ เจ็ดสิบห้าแรงม้าครับ ก็เป็นเครื่องสามสูบครับสามสูบเทอร์โบครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่า สามสูบประหยัดน้ำมันก็ คันนี้แหละครับรุ่นสามสูบครับ รุ่นสามสูบลงมาก็คือเจ็ดสิบห้าแรงนี่แหละครับสามสูบลงมาครับ ถ้าเจ็ดสิบหกขึ้นไปก็สี่สูบครับ ถ้าเจ็ดสิบห้าลงมาก็สามสูบนี่แหละครับ ที่ผมพูดเปรียบเทียบให้ฟังว่ารถจอห์นเดียร์ประหยัดน้ำมันสามสูบก็คันนี้แหละครับ สุดจัดเลย สามสูบเทอร์โบนะครับ ใช้รอบเครื่องต่ำครับ ให้แรงม้าอยู่ที่เจ็ดสิบห้าแรงม้าครับสุดจัดเลย แปลงนี้ก็ใช้โรตารี่มาปั่นเอานะครับดูดิครับบ้านผมก็จะเน้นโรตารี่มาปั่นแล้วครับ เอาโรตารี่มาปั่นแล้วก็ปลูกครับ ปลูกไม่ธรรมดานะครับ ถึงนู่นเลยครับ หลายไร่อยู่นะครับวันนี้ น่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบไร่ครับ ร่องก็ถือว่าปลูกได้ตรงมากนะครับ วันนี้ก็จะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าถ่ายงานตอนค่ำครับหรือถ่ายคลิปตอนค่ำครับ ก็จะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน อยากให้ดูการทำงานของรถไถจอห์นเดียร์ครับ ว่าจะเป็นแบบไหนครับ ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี ครับ ขนาดเครื่องสามสูบครับ จอห์นเดียร์นี่ ใช้แรงบิดทำงานนะครับในรอบเครื่องที่ต่ำครับ รอบเครื่องเขานี่จะต่ำมากครับ ที่ เอฟ ซี หลายท่านบอกมาว่าจอห์นเดียร์ประหยัดน้ำมันก็ นี่แหละครับเพราะว่าเป็นเครื่องสามสูบครับ งวดนี้ปีละแสนสามถึงแสนสี่นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับสำหรับงวดจอห์นเดียร์นะครับ ถ้าเราดาวเยอะๆก็งวดก็จะถูกลงครับ ถ้าเราดาวน้อยก็งวดจะแพงครับ อยู่ที่วงเงินดาวครับ รถรุ่นนี้งวดย่อยก็ จะไม่ต่ำกว่าเดือนละ สามพัน ครับค่างวดย่อยครับ รถคันนี้ก็หลายพันชั่วโมงแล้วครับแต่ทำแต่งานตัวเองครับ รถคุณพ่อจำครับ ก็คุณพ่อของเสียนัดเองแล้วครับคันนี้ ก็เป็นรถ ใหญ่ครับในขนาดเครื่องสามสูบครับ วันนี้ก็มาปลูกอ้อยตัวเองแล้วครับ พอดีผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับ ถ้าบ้านผมคิดกันก็ไร่ละแปดร้อยครับ คนด้านหลังก็ไร่ละสองร้อยนะครับรถไถก็จะเลียหกร้อยครับ สำหรับ ค่าคนปลูกนะครับ รถไถก็ไปหกร้อยครับ สำหรับงานรถไถก็จะมีต่อเนื่องแล้วครับสำหรับบ้านผมครับ หน้านี้ก็เป็นงานปลูกอ้อยตลอดแล้วครับ มีแต่อ้อยล้วนๆเลยครับ แถวบ้านผมครับ มันก็ส่วนใหญ่ก็จะปลูกตอนหน้าฝนครับมัน เพราะว่าแถวบ้านผมนี่ปลูกตอนนี้เนี่ยปลูกมันไม่ได้ครับ เพราะว่าพื้นที่ก็จะแห้งแล้งครับจะตายแล้งครับ ปลูกได้แต่อ้อยนี่แหละครับ ดูดิครับ ขนาดเป็นรถเจ็ดสิบห้าแรงนะครับยังใหญ่เลยครับ ดูดิครับใหญ่ดีมากครับ ขอบด้านหน้าก็เป็นขอบยี่สิบสี่ครับ สุดจัดเลย ใหญ่มากๆครับก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยครับ ปุ๋ยหนึ่งสอบนี่น่าจะได้ต่อหางครับน่าจะได้ต่อไร่ครับ กระสอบละไร่ครับ น่าจะสูสีกันกับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ ดูดิครับ รถใหญ่ครับ ในรอบเครื่องที่ต่ำครับ ด้านนู้นก็สิบล้อมาด้วยครับ เอาสิบล้อมา แก่พันอ้อยมาด้วยครับ สุดจัดเลย ก็รถรุ่นไหนก็ สร้างขึ้นมาดีหมดแล้วครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่สอบถามเข้ามาครับ จอห์นเดียร์นี่ก็น่าเล่นนะครับบ้านผมก็จะเห็นกันหลายคันแล้วครับ ก็เป็นรถอีกยี่ห้อหนึ่งครับที่เข้ามาตีตลาดในเมืองไทยครับก็ถือว่าแข็งพอสมควรครับ สำหรับรถรุ่นจอห์นเดียร์นะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ดีครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรถอีกยี่ห้อหนึ่งครับ ที่เริ่มเข้ามาสูสีกันกับคูโบต้าครับ คูโบต้าบ้านผมก็เป็นรถยอดฮิตครับที่มีเยอะครับ จอห์นเดียร์ก็เริ่มเห็นเยอะแล้วครับ นี่แหละครับรอบที่เครื่องต่ำครับดูดิครับ เสียงเครื่องนี่แทบจะไม่ได้ยินเลยครับ ดูดิครับ จอห์นเดียร์นี่ถือว่า ประหยัดน้ำมันกว่าเพื่อนครับสำหรับเปรียบเทียบใส่รถไถยี่ห้ออื่นๆครับ ถือว่าประหยัดกว่าเพื่อนนะครับ สำหรับรถจอห์นเดียร์นะครับถือว่าประหยัดกว่ารถรุ่นอื่นครับ ดูดิครับ สุดจัดเลย วันนี้ก็เอาใจสายเขียวครับ ยักษ์เขียวครับรุ่นนี้ ถือว่าเป็นรถที่ใช้ดีพอสมควรครับ ดูดิครับ ผมชอบแต่ ล้อด้านหน้านี่ครับใหญ่มากๆครับ ดูดิครับ ใหญ่จริงๆนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ สำหรับรถไถจอห์นเดียร์ครับ ใหญ่มากครับ ใบมีดก็เป็นใบมีดขนาดใหญ่ครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ วิธีบ้านผมครับ วิธีเกษตรกรบ้านเราครับ ก็ทำกันแบบนี้แหละครับ ก็จะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่ากัน ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ